ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่เกมของ Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนทำฟาร์มอัตโนมัตินะครับอย่างแรกอุปกรณ์ก็ต้องมีน้ำฮะ มี นะครับ ก็ห่างหายกันไม่นานนะ ลืมพูดนะ อุปกรณ์น้ำ dispenser redstone ที่พัวข้าวอะ แล้วก็ไอเนี้ยจะเอาเป็นข้าวอะไรก็ได้ฮะ แต่เมลอนกับ pumpkin ใช้ไม่ได้นะฮะ แครอทกับ potato ใช้ได้นะฮะ แต่ผมจะเลือกเอาเป็นแครอทแทนนะฮะ แล้วก็ hopper แล้วก็ stone brick แล้วก็ chest นะ อย่างแรกฮะ ความยาวฮะ แบบนี้นะ5บล็อกฮะ มี5ตรงนี้6ครับ ไม่สิ ตรงนี้ต้องทำเป็นไอเนี้ย dispenser ฮะ6อัน แล้วก็ ทำแบบนี้ยาวให้เท่ากัน อันนี้5เหรอ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ก็พอได้ประมาณนี้เสร็จ เอาอันนี้ออก ให้เอา hopper ฮะ มาวางขุดไปอีกบล็อกนึงฮะ แล้วก็ปิด อย่างแรกฮะเราก็ขุดไปแล้วก็วาง chest ตรงนี้ ขอ chest 2 chest แล้วกันฮะ ให้มันเชื่อมกัน นะพอมันเชื่อมกันเสร็จทีนี้ก็ ให้วาง hopper ฮะ กด shift ปุ๊บให้ตูดมันติด กันเลยนะฮะ ถ้าตรงนี้ไม่พอก็ขุดไปบล็อกหนึ่งแล้วก็กด shift แล้วก็จุด แล้วก็ปิดบล็อกนี้ทิ้งซะ มันก็จะได้ประมาณนี้ฮะ ต่อมาฮะก็ โอเค ไอ้นี่ชุดทองเต็มเลย ใส่ไว้หน่อย บารมี นะครับ ต่อมาก็ พวน เอ้ยพวนไม่ได้ที่ลืม ให้ใส่น้ำข้างๆฮะ ให้ทำเป็นแบบลักษณะนี้ฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เอาน้ำเก็บแป๊บ นะฮะประมาณนี้ แล้วก็ตรงเนี้ย ก็ใส่ฮะ แต่ว่าต้องเหลือบล็อกในช่องหนึ่งฮะ ไว้ใส่ เอ้ย ให้เหลือช่องหนึ่งฮะผมจะเหลือช่องนี้ไว้ แล้วก็ขุด อย่าทำให้มันถึงตัว ถ้าเปิดมันจะไม่สวยฮะอีกตรงนี้ฮะ ต่อมาฮะก็ทำตรงนี้ ไม่ใช่ ต่อมาทุบไป แล้วก็ลงไปฮะอุดฮะอุดข้างล่างนี้ หรือ ไม่อุดก็ได้ฮะ ไม่อุดหรืออุดก็ได้ฮะถ้าอุดถ้าจะสวยๆก็อุดนะมันจะปรับบารมีได้ฮะ พูดเพ้อเจ้อไปหน่อยฮะต่อมาฮะให้ทุบตรงนี้2บล็อกเดี๋ยวทุบไหนก็ได้แต่ต้องอยู่ตรงหน้า แนะนำให้ทุบตรงกลางฮะเพราะว่าน้ำจะได้เชื่อมเลยครับ มันจะได้ปลูกได้โดยที่มันไม่พังฮะ ต่อมาก็พรวนดินเลยฮะพรวนเสร็จทีนี้ก็ ปลูกนะปลูก เอื้อ เดี๋ยว เมื่อกี้เผลอๆไปใส่เลยนะ ว่าอะไร ปลูกฮะปลูกอึบ กดชิปดีกว่า ใส่หมด นะฮะพอใส่หมดแล้วทีนี้ก็เอาน้ำไปใส่แต่ละช่อง นะฮะผมก็ไม่นั่งเปิดอะไรแบบนี้ผมจะทำแบบนี้เลย เนี่ย ไม่ได้นับว่ะ ช่างมันนะ รีบอยู่ กี่คันแล้วนี่1 2 3 4 6ไหม ไม่รู้ฮะเกินนั่นไงเกิน เลยไปหนึ่งทางแล้วไม่เป็นไร ก็ต่อมาฮะก็ ถ้าใครอยากเร็วฮะ ก็ใส่บนวิวฮะแต่ survival น่ะรอฮะ หรือว่าใครจะใส่ก็ได้นะแต่นี่ผมเร่งให้มันเร็วตัวเร็วฮะใส่บนวิว ก็ อุ๊ยตรงนี้ไม่พังฮะ ให้กดใช้น้ำให้กดที่บ้างใครไม่กดก็ได้ฮะ ถ้ามันสมมติว่ามันขึ้นไปแล้วมันถ้าเกิดคุณลงมาแรงๆฮะ นั่นแหละครับ ไอ้ตรงเนี้ยดินมันจะพังฮะ อะไรเนี่ย บวบ หมดแล้วเนี่ยพอหมดแล้วก็ให้กดชิปตรงนี้ฮะ กดชิปตรงนี้แล้วก็ต่อเลสโตนต่อให้ครบฮะ แล้วก็ ต่อมาอย่างนี้ จะใช้เป็นรีเวอร์ หรือบัตทอนก็ได้หรือว่าเพจอะไรก็ได้ฮะที่มันให้ไฟ ถ้าท็อตนี่น่าใช้ได้ฮะ แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ button ไม่ใช่ button นะฮะพอมันได้แบบนี้สุดอย่างนี้แล้ว ต่อมาให้ทำชั้น2ฮะ ถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมอะทำทำไม ก็ถ้าเกิดไม่ทำครับ ไอเทมมันอาจจะบังมันอาจจะหลุดนอกกรอบได้นะฮะก็เลยแนะนำให้ทำ ไม่หลุดนอกกรอบฮะต่อมาฮะก็ ถ้าใครแบบไม่อยากตกน้ำอะไรแบบนี้ฮะ แนะนำให้ใส่เจ้า บัว เนี่ยใส่ฮะใส่ นะใส่ จะได้ไม่ติดขัดนะตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ ต่อมาก็ได้เวลาเปิดฉากแล้วฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืม ให้ปิดตรงนี้ด้วย นะ ปิด ไอเทมบางเดี๋ยวภาพเผลอๆไอเทมก็จะออกมาได้ฮะตรงนี้ทำไง พี่ถ้าเกิดวางบล็อกไปก็เปิดไม่ได้อย่างเงี้ยเปิดไม่ได้ ก็ใช้เป็นเจ้า slab ฮะ slab อยู่ไหนนะ slab เนี่ย แบบนี้ฮะรับรองเปิดได้ถ้าทำข้างล่างเปิดไม่ได้ฮะเนี้ยเปิดไม่ได้ลองทำ ทางข้างบนฮะนี่ ต่อมาฮะก็ไปเปิดเลย ปึ๊บ ตรงนี้จะสอนให้ฮะถ้าเกิดไอเทมยังไม่ถึงตรงนั้นสุดนะฮะแนะนำอย่าปิดเลยนะฮะเดี๋ยวมันจะทำพอสุดแบบนี้เสร็จแล้วก็ปิด น้ำฮะน้ำก็จะกลับมาแล้ว hopper ก็ดูด ถ้าจำไม่ผิดนะ ไอตรงเนี้ย มันให้ประมาณเท่าไหร่วะ ตรงนี้5 4นะ28นะ28 28ต้องใช้28อันนะ โอ้โหได้สูงสุดคือผมได้55อันฮะก็ได้มีโอกาสได้เยอะกว่านี้อีกฮะถ้าใครโชคดี หรือใครจะได้น้อยกว่านี้โชคร้ายหน่อยนะครับ ก็ถ้าถามเรื่องอย่างต่ำแบบแล้ว อย่างต่ำคิดว่าน่าจะได้มากกว่า30นะ30นี่คืออย่างต่ำแต่ถ้าใครได้ น้อยกว่า30นี่ก็โชคร้ายไปนะแต่ผมไม่เคยได้30เลยนะครับผมก็ทดลองมาหลายครั้งละ ก็ เริ่ม เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นอุ้ยปุ๊บ แต่มันอาจจะไม่พังปุ๊บ แบบเนี้ย เปลือก ที่สูงที่สูง แต่ถ้าใครลงมาแบบแรงๆฮะรับรองดินพัง อย่างแบบนี้แบบอย่างแบบนี้ เนี่ยฮะ ก็แนะนำอย่าทำนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ คิดอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์เลยนะสวัสดีครับ